สวัสดีครับ พบกับ Crypto Trader Thailand นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรา มีสัญญาณดีๆหลายตัวเลยนะครับ วันนี้มาฝากเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Crypto Trader Thailand นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว BTC ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แนวโน้มสภาวะตลาดเนี่ยเกิดแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ จากมีแรงซื้อที่ดีมากนะครับ แรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ วอลุ่มตรงตรงนี้ถ้าเรามองในระดับ Time Frame Day ก็เราจะเห็นแท่งที่สำคัญนะครับของ BTC นะ ซึ่ง BTC เนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดนะครับ คริปโตหลายๆเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างจะขึ้นลงไปตามทิศทางของ BTC นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มจาก BTC ในระดับ Time Frame Day นะครับ โอเคครับ ราคาณปัจจุบันเราอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้แอดมินมองว่าเป็นจุดจุดที่เกิดการซื้อมาแล้วนะครับ ในชั่วโมงที่เจอก็คือเราดาวเราดูแท่งสี่ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เราจะเห็น โอเคนะครับ เดี๋ยวเราย่อยให้ดูใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย บริเวณที่มีสัญญาณซื้อจริงๆนะเกิดขึ้นบริเวณที่ในระดับราคาอยู่ราว หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น นะครับ ตรงนี้เกิดสัญญาณซื้อขึ้น เพราะฉะนั้นหลังจากเกิดสัญญาณซื้อขึ้นแล้วเนี่ยในระบบของแอดมินที่ใช้นะครับ สัญญาณก็จะทำให้เราเห็นจำนวนเม็ดเงินที่ไหลตามเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นราคาเองก็ขยับตามขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ ทำให้ภาพรวมของ BTC เนี่ย เอ่อ เราจะกลับไปดูในระดับ Time Frame Day นะครับ เพื่อที่จะลุ้นว่าเทรนขาลงของ BTC เนี่ยมันจะจบหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเทรนขาลงของ BTC จริงๆแล้วเนี่ยมันกินเวลามายาวนานนะครับนะครับ ตั้งแต่บริเวณตรงนี้เป็นต้นมานะครับ เป็นช่วงที่เป็นขาลงของ BTC เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเดี๋ยวแอดมินจะวัดนะครับ ตรงนี้บริเวณประมาณสองล้านสองเนี่ยไล่ลงมานะครับ ถึงณปัจจุบันเนี่ยที่เราอยู่กันบริเวณหนึ่งล้านสามนะครับหนึ่งล้านอ่าโอเค ราวๆล้านสามเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่เรา ติดลบลงมานะครับ เนื่องจากแรงขายเนี่ยมันเป็นขาลงที่แข็งแรงแล้วก็ มีแรงขายมาโดยตลอดนะครับ แรงซื้อมีบ้างบางช่วงนะครับ บริเวณชุด แรงซื้อชุดนี้เป็นสัญญาณที่มันเป็น false นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันทำท่าจะดีนะ เกือบจะกลับตัวได้ แต่โดยสภาวะจริงๆแล้วในมันอยู่ในแนวโน้มขาลงชุดใหญ่ นะมันก็ยังลงต่อนะครับ ลงต่อมาเรื่อยๆ จนณปัจจุบันเนี่ยมันมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นมานะครับสำหรับ BTC เนี่ย เรารอลุ้นอีกนิดนึงนะครับว่าสัญญาณที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะพาให้ BTC เนี่ยเกิดการกลับตัว ซึ่งในนี้แอดมินมองว่าตอนนี้เรายังยังไม่เห็นว่ามันกลับตัวอย่างชัดเจนนะครับ แต่เรามองว่า แนวโน้มในขาลงตรงนี้มันอาจจะจบ นะครับ มันอาจจะ ซึ่งหากจบรอบของขาลงตรงนี้แล้วนะครับแอดมินมองว่า มีโอกาสที่ BTC จะเกิดการกลับตัว นะครับ แต่ต้องไม่มีข่าวร้ายใดๆนะครับ ข่าวร้ายที่มันอยู่ เหนือความคาดหมายของตลาดนะครับ ก็ต้องไม่มีข่าวร้ายมากระทบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเอ่อ เรามองว่า BTC เนี่ย รอลุ้นการฟื้นตัว นะเป็นการกลับตัว หากกลับตัวจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ราคาที่ควรจะ ยืน ในสเต็ปต่อไปนะครับ เราคาดหวังว่า หนึ่งล้านสี่แสน เนี่ย นะควรจะทะลุขึ้นไปนะครับ บริเวณ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นแนว ต้านอีกชุดหนึ่งของ BTC โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามี หลายตัวนะครับที่จะ ดูแนวโน้มของเหรียญ นะครับ ก็มีหลายตัวที่เพื่อนๆทิ้งคอมเมนต์ขอไว้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไล่ดูนะครับ เดี๋ยวเราต่อด้วยเหรียญ ZIL นะครับ โอเคครับ ZIL เองก็เช่นกันนะครับ สภาพกราฟที่เราเห็นเนี่ยก็ จริงๆแล้วเนี่ยหากย้อนไปเนี่ยมันจะมีคลิปก่อนที่แอดมินลง เอาไว้นะครับ ว่ามันเกิดสัญญาณซื้อแล้วตรงบริเวณ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเรา เราให้เห็นสัญญาณนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดซื้อของ ZIL ที่เกิดขึ้นนะครับ บริเวณจริงๆแล้วมันเกิดบริเวณ หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดสี่ เก้า ประมาณนี้นะครับ แล้วเกิดสัญญาณซื้อขึ้น มาจนณวันนั้นปิดแท่งเทียนไป อยู่ราวๆ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ โอเค จากสัญญาณซื้อทำให้ระดับราคาเนี่ยก็เกิด การแกว่งตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ตัว ZIL เนี่ยอยู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสองเก้า นะครับ โดยประมาณ โอเค นี่เป็นระดับ time frame สี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปดูระดับ time frame หนึ่ง วันนะครับ หนึ่ง วันเนี่ยที่แอดมินให้ดูกราฟเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่นะครับว่าในจริงๆแล้วเนี่ยแนวโน้มของมันเนี่ยก็เป็นขาลงเช่นกันนะครับ เป็นขาลง แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยที่แอดมินมองเห็นก็คือสัญญาณนะครับ สัญญาณตรงนี้เป็นสัญญาณที่ ZIL เนี่ยพร้อมที่จะกลับตัว คือหาก ZIL เนี่ยกลับตัวแล้วเนี่ยแอดมินมองเห็นว่าตัว upside นะครับมันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยบริเวณนะครับบริเวณที่จริงๆที่เราเห็นนะ high มันจะอยู่บริเวณประมาณ แปด บาทเลยนะครับ แปดบาท เจ็ดจุดแปด นะลงมาถึงตรงบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยมันลงมาเยอะแล้วนะครับ ลงมามากแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดอ่าโอเควัดคร่าวๆให้ดูนะครับ จะเอาบริเวณยอดนี้นะครับ ยอดนี้นะครับบริเวณแถวนี้โอเค เราจะเห็นนะครับว่าบริเวณยอดตรง เจ็ดจุดแปด ที่ทำไว้เนี่ยเออณปัจจุบันเนี่ยราคาลดลงไปถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโดยประมาณนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็คือยอดดอยข้างบนเนี่ยมันสูงมากเลยนั้นปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในระดับราคาที่ หนึ่งจุดเจ็ด โดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสาม โดยประมาณเนี่ยแอดมินเลยมองว่าตัว upside เนี่ยมันสูงมากเช่นกันนะครับ หากเราเทียบกับ downside เนี่ย downside ที่เขาเคยทำไว้ราวๆ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสองเจ็ด เป็น downside ของ ZIL นะครับ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าในการที่ ZIL จะกลับตัวแล้วเป็นขาขึ้นได้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าราคา upside มันสูงมันอาจจะทำให้หากตลาดมันฟื้นตัวตรงนี้ขึ้นมานะครับ เกิดขึ้นในระดับ หนึ่งจุดแปด ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นไปจนระดับทะลุ สอง ขึ้นมาหรือผ่าน สอง บาทขึ้นไปเนี่ย ทาง ZIL เองก็จะกลับตัวนะครับ ก็อาจจะทำสิ้นสุดขาลงแล้วอาจจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ของ ZIL นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ต้องติดตามสภาวะตลาดนะครับ ก็คือ BTC เป็นภาพใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับ หากสภาวะตลาดเนี่ยมันไม่ไปหรือมันมีข่าวร้ายมากระทบเนี่ย ตัว ZIL เองเองมันก็ไม่สามารถไปได้เช่นกันนะครับ แต่แอดมินยังให้น้ำหนักทางขึ้นมากกว่าลงนะครับ แต่ตัวนี้หากทะลุนะครับเราเราสองบาทขึ้นมาเนี่ย สองจุดห้า ผ่านเนี่ย มันก็จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ซึ่งหากเราจะติดตามตัว ZIL เนี่ย ก็จะต้องติดตามทุกวันนะครับ เพื่อดูระดับแนวโน้มถัดไปว่าสัญญาณที่เราเห็นเนี่ย สัญญาณ Pre-buy เกิดขึ้นแล้ว สัญญาณที่เป็นสัญญาณ buy จริงๆในระดับ Time Frame Day เนี่ย มันจะเกิดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เองก็จำเป็นจะต้องติดตามนะครับ สัญญาณอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ นี่เป็นตัว ZIL นะครับ โอเค ถัดไปที่เราเอ่อมีคอมเมนต์ถามตัว GALA นะครับ เดี๋ยว GALA อาจจะต้องขอดูเป็น ยู เอส ดี เป็น ยู เอส ดี ที นะครับ เพราะว่าเออถ้าเป็นระดับเป็นไทยบาทใน Bitkub เนี่ยมันยังไม่เห็นกราฟชัดเจนของราคาก่อนหน้า โอเคครับ สำหรับตัว GALA เนี่ย ก็เช่นกันนะครับ ทรงกราฟจะคล้ายๆกันหมดเลย เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอยู่กับขาลงมาค่อนข้างนานนะครับ เราอยู่กับขาลงมานานมากเลย แต่ตรงตรงนี้เราเห็นว่าเออมันหยุดลงนะ พอหยุดลงปุ๊บเนี่ยมันเกิดแรงที่แอดมินมองว่ามันเป็นการสะสมนะครับ ตรงชุดนี้ราคาไม่หลุดโลก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยมันไม่หลุดนะครับ เพราะถ้าหลุดมันจะทำให้ดาวไซด์มันเกิดขึ้น แล้วถ้าหลุดตรงนั้นน่ะเราจะต้องไปเจอตรงราวๆ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ซึ่งตรงนั้นมันเป็นจุดที่ทางรายใหญ่เขาเก็บของมาราวๆนั้นนะครับ แต่ตอนนี้คือมันไม่หลุดไปนะไม่หลุดไปบริเวณตรงนั้น เพราะฉะนั้นตรง ศูนย์จุดหนึ่งห้า บริเวณใกล้ๆแถวนี้มันรับอยู่ พอรับอยู่ปุ๊บเนี่ยแอดมินมองว่ามันเกิดกรอบสะสมของราคาบริเวณนี้นะครับ จากนั้นเราเห็นว่าสัญญาณล่าสุดที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เนื่องจากว่า เราเห็น สัญญาณที่เริ่มจะกลับตัว เช่นกันนะครับ ในตลาดรวมหลายๆตัวเนี่ย หลายๆเหรียญเนี่ยมันเกิด สัญญาณที่ดีเกิดขึ้นหลายๆตัวแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราอาจจะ พูดไม่ครบนะครับ เอาตัวที่มีคอมเมนต์ถามมาก่อน นะครับ ก็สำหรับผู้ที่ติดตาม ทางช่อง YouTube เนี่ยก็สามารถ สอบถามเหรียญที่มีได้นะครับ สอบถามแนวโน้มเหรียญได้เลยนะครับ ทางแอดมินก็จะมาไล่ตอบให้ทุกคนนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยเรามองในระดับ Time Frame Day นะครับ ทำให้กาล่าเนี่ยดู น่าสนใจเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่า หากเรากลับตัวบริเวณนี้ขึ้นไปเนี่ย ทะลุขึ้นมานะครับ ระดับระดับที่เราเห็นว่า กาล่าน่าจะกลับตัวได้ก็คือระดับประมาณ ศูนย์จุดสองแปด นะครับ ศูนย์จุดสองแปด เป็นจุด เป็นแนวต้านที่เราคาดหวังว่าจะทะลุขึ้นมาได้นะครับ หากเราทะลุ ศูนย์จุดสองแปด ขึ้นมาได้เนี่ย มันก็จะทำให้กาล่าเนี่ยเกิดการ กลับตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น เรามองว่าแนวโน้มขาลงของกาล่าเนี่ย มันจบแล้วนะครับ หากจบแนวโน้มขาลงเนี่ยมันจะเกิดการกลับตัวแล้ว ขาขึ้นของ กาล่าก็จะเริ่มนับจาก บริเวณ ศูนย์จุดแปด ขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นว่า มันกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกทีหนึ่ง ครับ ซึ่งแอดมินก็คาดหวังว่ากาล่าน่าจะ มีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มนะครับ เนื่องจากว่า เช่นกันนะครับ เหรียญกาล่าถูกขายลงมาโดยตลอด ทำให้ราคามันลงมาต่ำ ต่ำมากนะครับ กาล่านี่เป็นหนึ่งตัวที่ ราคาเนี่ยถูกทิ้งลงมา เดี๋ยวแอดมินวัดนะครับ ครับประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาตรงนี้มันมันต่ำมากแล้วนะสำหรับคนที่ เอ่อไม่มีของแล้ว เก็บของบริเวณนี้ได้นะครับ ก็ถือว่า ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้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 ของบริเวณนี้ ก็คาดหวังนะครับ เดี๋ยวเราเราดู แท่งเทียนในวันถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะกินเวลาอีกประมาณ สอง แท่งเทียนนะครับ เพื่อ confirm ว่า เราจะจบขาลงกับกาล่าแล้วกลับตัวเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่า นะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะ ซึ่งแอดมินก็ ชอบเหรียญกาล่านะครับ ครับ เป็นเหรียญที่มีแนวโน้มที่ดีนะครับ หากเกิดการกลับตัวจริงๆเนี่ย upside สูงมากนะครับ ก็โอเคครับ อันนี้เป็นแนวโน้มในระดับ Time Frame Day สำหรับ Gala ที่ลุ้นการกลับตัวนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัว เหรียญ KUB นะครับ โอเคครับ ถ้าจะเทียบกับสภาวะตลาดที่ดูดีขึ้น นะครับ แล้วก็มีการฟื้นตัวที่เราเห็นเนี่ย เหรียญ KUB หรือเหรียญ เจฟิน เหรียญ ZIL เนี่ย รอบนี้ดูจะ ขึ้นได้อ่อนแรง นะครับ กว่าเหรียญ เอาคอยตัวอื่น นะเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย KUB เริ่มจะเป็นขาลง นะครับ เป็นขาลงมาได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับ เป็นขาลงมาสักพักหนึ่ง แต่สิ่งที่ดีก็คือ ตัว KUB เนี่ยมันไม่ได้หลุดบริเวณ สามร้อย นะ ประมาณ สามร้อย บาท หรือจริงๆแล้วก็ราวๆ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท ตรงนี้มัน เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ แนวรับที่เป็น เส้นสุดท้ายนะ หากหลุดตรงบริเวณนี้มาเนี่ย มันจะทำให้ กราฟของ KUB เองเนี่ยมันเสียรูปแบบนะ เสียทรงในขาขึ้นระยะยาวนะครับ ซึ่งแอดมินมองว่า ระดับ ราคาที่ราวๆสามร้อยต้นๆเนี่ย ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ หาก KUB เองเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณที่ จะกลับตัวหรือ สัญญาณที่จะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นในรอบนี้ของ KUB แต่สิ่งที่เห็นนะครับที่ มีสัญญาณที่ดีก็คือมันไม่ทำโล บริเวณ สามร้อย นะครับ หาก สามร้อย บาทเนี่ยมันเกิด หลุดแล้วทำโลเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณ ที่ไม่ค่อยดีนะสำหรับเหรียญครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแอดมินก็ต้องติดตาม สัญญาณนะครับในระดับ Time Frame Day ในวันถัดไปเช่นกันว่า KUB เองเนี่ยจะยืนราคาได้เหนือ สามร้อยสามสิบ หรือเปล่า ครับ ถ้า สามร้อยสามสิบ ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ รูปทรงของ แนวโน้มเนี่ยมันจะอาจจะเกิดการกลับตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังยังไม่ชัดเจนนะ ก็เลยมองครับว่า แนวรับสำคัญบริเวณ สามร้อย เนี่ย ไม่ควรหลุดนะครับ หากหลุดตรงนี้เราอาจจะใช้ เป็นจุด stop loss นะครับ เพื่อลดความเสี่ยง โอเคครับ อันนี้เป็นเหรียญที่เราวิเคราะห์แนวโน้มในระดับ Time Frame Day นะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็อยากจะ ดูเหรียญอื่นๆให้ให้ครบนะครับ แต่ว่าวันนี้เรา ดูแนวโน้มที่ทางคอมเมนต์สอบถามมานะครับ ก็ ขอให้ ทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพจ Channel นะครับ YouTube Crypto Trader Thailand ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางแอดมินจะมาตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ฝากคำถามไว้ นะครับสำหรับวันนี้ก็เราดูแนวโน้มไปแล้ว นะครับ ก็ หวังว่าในวันรุ่งขึ้นนะครับ เราจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ โอเคครับ ก็นี้แอดมินไม่ได้แนะนำ การซื้อขายใดๆหรือการลงทุนนะครับ เป็นเพียงมุมมองแนวโน้ม ของแอดมินเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคน โชคดีในการลงทุนทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ